สวัสดีค่ะ ขนมเริ่มแต่งหน้าแล้วนะคะ การ์ตูนน่าจะยังไม่ตื่น เจ๋ตื่นยังมาดูหลานแต่งหน้าแล้ว แต่งหน้าโดยโอซาลอนนะคะ เนียนกริบ หลานนิ่งดีจังเลย สวัสดีจ้าอู สวัสดีจ้าแง แม่ดูเวลาให้หนูด้วยนะ <laughs> รายการอยู่ตรงเนี้ย ดูหน้านางสิ สวยมากเลย เนียน ทัน โอ้ทันแต่งหน้าพอดีเลย ดีใจ
แป๊บเดียวน้องอะแต่งแป๊บเดียวเดี๋ยวจะเสร็จ
น้องแต่งแป๊บเดียวลูก
ใครรีบ
<laughs>
เดี๋ยวก็จะ7 โมง
เธออะความจริงเขานัดโลเลยนะเนี่ยกับไอ้ยี่หว่าสองคน
อ้าว หายอ่าวคะ
รีบเปล่ารีบไปก่อน
เดี๋ยวตามไปแต่งที่หลัง
เออเดี๋ยวตามไปที่ขบวนเลย
เดินไปแต่งไปเลย
เดินไปแต่งไปเลย <laughs> แม่ตู่มาแล้ว ทันพอดีตู่ ไปแม่กับตู่จัดกันเข้าสองคน
มันมีเสื้อเกาะอกให้พี่ตานะที่ดำแต่ว่ามันเล็กแต่ว่ากลัวมันจะร่วม
ตัวกระติ๊ดหนึ่งอ่ะเสื้อพี่อะ แต่มันมีสาย
เรื่องก็ไม่เป็นไร
มาเย็บเอาไม่เอาดีกว่ามั้งเพราะมันเป็นเสื้อกล้ามพัน
ไม่ทันละมั้ง
บ้านเราเนี่ยแค่เนี้ย ในห้องน้ำในห้องนอน
บนที่นอนพี่เตรียมไว้แล้วแม่บอกตัวมันใหญ่ไป
เขาอาจจะแห่รู้ว่า9 โมง
เออ นี่มันจะเย็บมันลำบากมั้ย
เย็บยากไหม
เย็บทำไร
เขาทำก็อกอะ
เกาะอก
อ๋อ
เข็มกัดติด
เข็มกัดติดไง
เข็มกัดติด
อืม
มันได้ต้องพับกลาง
ผมไม่ล่อมันดิพื้นเดียว โน่ไม่ต้องเกรงลูกนั่งเฉย
นั่งเฉยๆค่ะลูกสาว
เขาก็เฉยอยู่นะเขาก็เฉยว่าใช้ได้อะ
นิ่งมาก
เดี๋ยวดูอีกคนมา มายังวะโอ้โห ร้อง
ๆผมไม่รอบตัวมันหรอก
ยายอยู่ไม่ได้
มันจะรอบตัวไหมเนี่ย พับกลางก็ไม่ได้เลยไม่พ้น
เก่งจังเลยอ่ะ
ไปงั้นก็ไปดิไป
แมวที่
เอาสิแม่จะไปส่ง Tukta
อยู่บนที่นอน พี่แยะเตรียมไว้แล้วแต่แม่
พี่ไม่บอกเลยไม่ต้องไปตลาด
อ้าว
ความจริงเอาเข็มกัดติดก็ได้เห็นไหม
ฮะ
เข็มกัดติดไปก็ได้
พ้นมันจะ ถึงไหมเนี่ย
ถึงไหมไอ้หนุ่มตัวนิดเดียวเอง
ถ้าแบบนี้อะทึ่ง
เออ คืออย่างนี้มันไม่พ้นคันหรอก เอาลองก็ตามใจ
ลงรับตานะคะ
ไหน
นี่เดี๋ยวแม่หนูมานะคะโอ้โหน่ารักจังเลย
นิ่งมากอ่ะ
เออหลับตาไว้ลูกหลับตาไว้ลูกเออหลับตาไว้เออโอ้โหเก่งจังเลย
หลับตาไว้ลูกหลับตาไว้ค่ะ
ขนมเก่งมากเลยตู้
เอ้ยได้
อ๋อ
พอเหลือเฟือ หนมมันตัวนิดเดียวได้ได้ได้
เออได้ได้
มันไม่ยืดนะ
ไม่เป็นไร
ก็ได้แค่ได้
อืมให้เข็มกัดติดก่อนแล้วค่อยเอาเสื้อติดทีหลัง มันก็ติดคู่กับเสื้อ
ใช่รองเท้าอย่าง ขัดเบ้าขัดเบ้า
อือหือเก่งจังเลยนั่งเฉยเฉย
หลานสาวเก่งมากเลยค่ะ
นึกว่า จะหยิบจับไม่อยู่
<coughs> นุ้ยขนมโตแล้วใช่ไหม
ทำอะไรอะ
ขายกระสุน ลืม
สวยจังเลยหลานสาวอุ้ย
แต่ไม่อัดวิดีโออะวิดีโอดีกว่าอีก แต่สดภาพมันไม่ค่อยชัด
ฮะ เมมพี่เต็ม เอาของตู้มาอัดดิ
สวยจังเลย
ตู้เมมพอปะล่ะ เมมตู้กันเหลือน้อย มันได้ไม่กี่นาทีหรอกทำ
เอาของแม่ไหมล่ะของแม่นั่นนะ
ลองดูดิว่าได้กี่นาที
ตกลงใส่ขนตาใช่ไหมคะลูก
ใส่ป่ะ แผลเป็น Tukta ตัวเองก็เป็นแผลงแล้วนะ
เออใส่ขนตามาอย่างเดียว
จับไว้เออจับไว้
ใส่ไหมไม่ต้องใส่หรอก
ใส่ป่ะใส่ขนตาป่ะ
ไม่ต้องใส่หรอก
ที่มันระคาย
คนตา
เดี๋ยว
เคือง
ก็อยู่แล้ว
เขารำคาญอ่ะหลับตานะคะลูก
หลับตาลูกหลับตาหลับตาลูก
หลับเบาๆหลับสวยๆ
หลับให้สวย
หลับสวยๆก็รู้เรื่องแล้วว่ะ
รู้ด้วยล่ะไปช่วยยังไง อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉย
ตู้จับเสื้อให้หน่อย จับเสื้อไหม เออดีมาก
โทรหาพ่อก็ไม่รับ
ๆนี่ฉาตื่นแล้ว
ตื่นตื่นพอๆกัน
ดูสิคะเนี่ยขนตาเป็นแพรเลยอะไม่ต้องตัดขนตาไม่ต้องติดขนตาเลยอะดูดิ โอ้โหด้านข้างสวยว่ะ
ห้องมาแล้ว
ขนตานางแบบสวยมาก
ขนตานางสวยมากค่ะทุกคน
ไม่ต้องติดขนตาเลยถ้าติดเลยมันจะระคายเคือง
ใช่
ไม่ต้องติดหรอกบอก
อ่ะนอนค่ะลูกหลับตา
หลับตาค่ะ
หลับตาลูก
นะคะกินมาคาร่าสวยๆ
มาแล้วนั่นน่ะ
อ่ะหลับตา
หลับตาค่ะลูกหลับตา
หลับตาเบาๆ
ไม่หลับตา
สวยๆ
หลับตาเบาๆ
ธรรมดา
หลับตาสวยๆหลับตาสวยๆหลับตาสวยๆลูก
สวยๆ
อยู่เฉยๆลูก
ไหนพี่หนุ่มนะ ไหนพี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มแล้ว
หลับตาสวยๆลูกหลับตาสวยๆ
ดูพ่อบอก
โทรไปทำไม
จะบอกให้เอาเสื้อกล้ามมาด้วย
จะเอาเสื้อกล้ามมาให้หน่อย
รับก็ไม่รับ
โทรศัพท์อยู่ในห้องอาบน้ำไม่พ่ออยู่
นี่ไงถอดของไอ้นิชาออก
เอาวันละกลาง
ไม่ต้องแล้วแหละเอาไอ้
มันเป็นผ้าคนนี่มันจะใส่ได้เปล่ามันจะนี่เปล่า
ซื้อเหล้า
มันยังไม่ได้ซักอ่ะ
มาถอดเสื้อให้น้องให้พี่
เนี่ยไอ้หนมใส่ได้เลย
ก็โทรมาแกก็ไม่รับ
โอ้ยเดี๋ยวนะมาไม่สวยเนาะคะลูก
ขับรถมา
มันขับรถก็7โมงแล้วมั้ง
ยังกับแขกเลย
ก็เนี่ยเพิ่งจะไปตลาดมา
ทำไมอะไม่เป็นทำหน้างั้นล่ะคะลูก
สวยจังเลยขน
สวยอ่ะ
อายพ่อ
ม
อ๋อ
พ่อไปแล้ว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 ลูกพ่อไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ปกติเขาจะแบบ เอาหน้านะ
ไปไหนอ่ะ ลืมโทรศัพท์
ปกติน่าจะสวย
ทำหน้าตรงๆลูกหน้าตรงๆทำหน้าดีค่ะ
ทำได้ดีๆลูกทำได้ดี
พ่อไปแล้ว
ลูก
อ๋ออายพ่อด้วยต้องอายเขาทำไมอ่ะ
อายพ่อ
พ่อมันชอบแกล้ง
ไอ้คนนี้นะไอ้คนนี้นะ
นี่ไงได้ละเสื้อน่ะ
เนี่ยซื้อข้าวชีชามาใหม่ต้องตัว
อะไร
เออให้นิชาใส่ตัวใหม่เอาตัวนี้ให้พี่ไป
ก็ลองเอาตัวนั้นมาให้มันใส่ไหมที่ซื้อมา
มันเป็นผ้าไม่ยืด
เนี่ยผ้ายืดน่ะ
ดูทำหมอพ่ออะ
ตัวนั้นน่ะเป็นเกาะอกได้
แม่พอกตัวน้องนุ้ยหน่อยเร็ว
ดูหมอก็นะ
ย้ายให้ไปดูนาฬิกาให้หน่อยกี่โมง
ยังไม่7 โมงเลย
54แล้ว
หัน มันมากับ
7 โมงกว่าไหม
7 โมงกว่าแหละ
เดี๋ยวเราติวทิ้งไว้นี่ก็ได้นะ
เดี๋ยวน้ำมาแล้ว
จ้ะ
คนอยู่กันเยอะแยะ
เขาจะเป็นอย่างนี้สไตล์เขาอย่างนี้แหละ สไตล์เขาต้อง
แม่ใหญ่ไม่ได้เด้อแม่ใหญ่อยู่โรงพยาบาล
สวยไหมลูก
คงไม่ต้องติดตาล่างขนตาล่างของอันนี้อยู่แล้วเนาะ
สวยจังเลย
เดี๋ยวเกิดอาการงูงี้
อืมพอ
ไม่ต้องติดดีกว่า
ลืมตาข้างล่างเลยค่ะลืมตาลืมตาปะ
ลืมตาค่ะลูกลืมตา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 เออ
ลืมตาปะ
มองบนมองบน
มองบนมองบนมองบนนี่ชะหนุ่มมองบนมองบนเออมองบนไว้มองบนไว้มองบนไว้
เก่งจัง
เก่งมองบนมองบนมองบนลูกมองบน
นู่นมองข้างบนมีอะไรนู่นน่ะ
ข้างบนเพดานมีอะไรลูกบนเพดานมีอะไร
มีไฟสิคะ
<laughs>
นี่ดูนี่
มีไฟสิคะ
เออมองไฟไว้โอ้โหขนตายาวมากเลยอะ
ยิ่งปั่นมาคาร่าตัวหนานะ ไปเลย
หนุ่ม
ยังกับใส่คุณตา
อย่างนั้นใส่ขนตาปลอมเลยลูก
ลืมตาสิคะลูก
ลืมตาค่ะลืมตาลืมตาไว้ลูกลืมตาไว้ลูก
ลืมตาไว้ลืมตาไว้ มาใส่
แม่ มองแม่ตาละห้อยเชีย
สวยมากเลยขนม
แค่รอให้หนูโตก่อนไอ้คนนี้ขนตาไม่ค่อยเยอะ สู้น้ำได้นะมันเยอะมาตั้งแต่เกิด
ดูสิคะสวยไหมคะ
สวยเลิศ
สวยเลิศค่ะสวยเลิศ
อ่ะหนูขยับก้นหน่อยลูก
อึ๊บอ่ะอึ๊บอ้าว
โอ้โหสวยจริงๆเลย
สวยจริงๆลูกสาว
อือหือปากสวยไหมลูก
ย่ามารับนะลูกนะ
สวยเอ้ยขอชอบแหละ
เออยังไม่ไปยังไม่ไป ย่าไปอาบน้ำเสร็จ
เอาเท้าวางอย่ามาฮือแหะเลย
ถึงได้เก็บไว้คนสุดท้าย
ไม่อยู่เก่ง
นี่ดูคนเก่งนี่
ใช่ ประคบประหงมเต็มที่เลยล่ะยังไม่งอแงเลยนะ
กำลังงอแงจะตาย กับเก่งเนาะ
หนุ่มเก่งมากเลยอ่ะ
หนูไม่ต้องเกาขาหรอก
คันค่ะแม่
ไม่ได้ซัก
มันคันก็ต้องเกาดิคะแม่
ใช่เหรอลูกโอ้โหทำไมเล็บมันขึ้นอย่างเงี้ยลูก ป้าใส่ยังไงวะ
เออจอยนะ
จอยไม่น่ารัก
เนี่ย
เอาจอยไม่น่ารัก
ผมไม่คือผม
สวัสดีจ้าแม
ไม่ใช่สั้น่จ้ะอันนี้เขาตัด
เขาตัด
อ๋อ
กรรไกรเสียบเข้าไป
ไอ้เราก็ว่าทำไมมันไม่ขึ้น
มันเป็นสไตล์
แล้วเราก็ว่ามันนึกว่าพ่อมันตาเราก็ไม่ดี
สวยมากเลยดูตาโตมากเลยอ่ะ
ขนตาฟุ้งฟริ้งมาก
ขนตาฟุ้งฟิ้งมากเลย
นี่ยังปัดไม่เต็มที่นะถ้าปัดเต็มที่นะแบบโอ้โหอลัง
ต้องให้เต็มที่สักที
รองเท้าจะใส่ได้ป่ะเนี่ยย่ายังไม่รู้เลย
ปัดไปเลยค่ะ
เอาเต็มที่เลยโอ้
เดี๋ยวเขาไม่ไหว
ไปลุ้นเขามาเนี่ย
แม่คะหนักตา มาคาร่าเต็มเลย
สวยแน่นอน
สวยจังเลย
โอ้โหพ่อจำไม่ได้เลยทีเนี้ย
พ่อไปไหนแล้วล่ะ พ่อแบบเสื้อให้ลูกแน่เลย
ไม่มีอะไรติดผมใช่ปะ
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยครูไม่ได้เห็นให้อะไรมาเลย
ก็ใช้ติดอ่ะ
ไม่ให้หรอกเพราะเซตนี้ไม่มีอะไรให้
เอาไปเงี้ยเลยเนาะเอาไหมฟูฟูเงี้ย
ปู่
อ่ะพออยู่
อ๋อให้ย่ากลับเห็นไหมเห็นปู่มาไล่เราเลย
อ๋อ อะไร
เออทำมืออย่างนี้เลย
แม่กี่โมงละ
แล้วเดี๋ยวย่ามารับนะ ให้ปู่ไปกับปู่
58
ทัน
อ่ะโอเค
ทันใส่เชิญตัวนมพอดีเลย
แอม แอ
ทำเป็นพูดไม่ได้อีกแล้ว
ม เล่นมันเข้าไม่ได้นะคะ
เฮ้ยเขามีอาการมา
ปู่มานั่งรอนี่พอเห็นพี่ชายมาไล่ของกลับเลย
ดูเลงพ่อ
ไล่เออทำ
พ่อยังไม่อยู่
เออ
อาย
อายพ่อไปนั่งก่อน
เออเพราะเขาจะนั่งเฉยๆไง
ได้
มีอาการ
มีอาการ
แต่พ่อไม่เห็นพ่อยังยิ้มยังอะไรมาก
เออ ยังแบบว่า
ถือ
เธอจะทำอะไรฉันก็ได้อะไรเงี้ย่
เป็นดรัมเมเยอร์จะอัมมี ใส่ชุดสีส้มสวยเลย
ประมาณว่าเธอจะทำอะไรกับฉันก็ได้
ถือคทาน้อย งานโรงเรียนงานกีฬาสีจะดะอัมมี่
สวยสวยสวย
มันมีปิ่น
ไม่มีอะไรเลย
ปิ่นไม่ที่บ้านมี
โอ้ไม่ทันแล้วมั้ง กลับไปเอาอีก
ก็ทันอยู่นะเพื่อจะเดิน9 โมง ไอ้หว่าล่ะ
กำลังมาหมังพี่โทรไปหาแม่แม่บอกกำลังมา
เอาดอกไม้
เออพี่นัด7 โมง 7 โมงครึ่ง
ปลอมที่ห้องอะติดสวย
สีชมสีส้มเลยนะ
สีส้มอะมีในห้องอะ
มีทุกอย่างเลยแต่ไม่เอามา
เอาก็จะรู้ไหมล่ะ
เออ
ไม่รู้ว่าอะไรติด ไปสิ
มีอาการก้มหน้าเล็กน้อย
เอ้ยอย่างงี้ก็สวยแล้ว
เงยหน้าลูกอย่าเล่นลูกอย่าเล่นลูก เราก็นึกว่าผมเขานั่นงานที่ได้เขาตัดเลย
ตัดเนี่ยรอยกรรไกรเนี่ย
ไม่ต้องใส่สเปรย์เยอะนะเผื่อจะเขาแพ้ เอาแค่แบบพอดีพอดีพอ
สวยไหมคะทุกคนหลานสาว
หนูเงยหน้าสิลูก
สวย
เอาอะไรติดดีเนาะ
เป็นแบบหมวกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไอเนี้ยแบบขนไก่แปะแบบเนี้ยจะสวยมาก
อะไรนะ
ขนไก่เนี่ย
แล้วญาติกลับแล้วใช่ป่ะ
นี่ไงดอกไม้
สวยงามหนมหนมหนมทำหน้าดีๆค่ะลูกหนมหนมยิ้มเอ่ย
ตายังแคบเลยปะโอเคเรียบร้อย
เสร็จแล้วค่ะลูกมาใส่ชุดไปใส่ชุดแล้วค่ะ
มานิชามา
ป้าอุ้มลงอ้าวเดี๋ยวนะ อึ๊บไปค่ะลูก มาแต่งตัวใส่ชุดได้แล้วค่ะ
ไม่ไอ้นี่มา เดี๋ยวไอ้น้อง
อ้าว
เดี๋ยวเขาถือลูกเดี๋ยวเขาถือ
ใส่ชุดใส่กระโปรงก่อน
มาแต่งตัวก่อนค่ะลูก
อ่ะใส่กระโปรงเร็ว
มาใส่กระโปรงก่อนค่ะ
7 โมงแล้วนะ Tukta
เร็ว
7 โมงแล้วนะ7 โมงแล้วใช่ 7 โมงแล้ว
อันนี้เอาวางไว้ก่อน ใส่กระโปรงก่อน อ้าวใส่
เราจะไปที่ชาย จะไปที่ชาย
อ่ะเพิ่มขึ้นไปลูก
ตามบัก
หลังแม่พามาทำ
นี่เดี๋ยวจะไม่ขึ้นไปส่งไปดูด้วย
เอาให้รอดก่อนนะ
เฮ้ยป้าเอายาทาเล็บ
เอาอะไร
ค่ะ
เนี่ยไปพร้อมที่ไปดู
ใส่เสื้อค่ะ
ไม่ใช่ว่านี่นะ
เสื้อเนี่ยสีแบบบาง
ไปขอกันกัด Tukta ไปขอกันกัดเขามา
เดี๋ยวลองก่อน จับขอบเข็มกัดไหม
กัดแทบ
ก็นี่ไงกลับ
นี่
เดี๋ยวหนูปล่อยแม่ก่อน ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะคันไง
ได้ไม่คันไงลูกเอา
เลยไม่คันไงลูก
เออไม่คันแล้วแม่นี่ไม่รู้เรื่อง
ไม่คันแล้วไม่คันแล้วแม่
มาไม่คันมาใส่
เลย
ไม่คันมาใส่มาลูกมา
ยอด
มา
อันนี้
อ้าว
เดียวกันปะ
แขนแขน
น้องเดียวกันนี่แหละน้องเขาเนี้ย
ลูกคนเยอะดีจัง
สวยจังเลยค่ะ
สวยมากเลยลูก
ไม่คัน
เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ที่บ้านตู ทันไหมวะ
คันไหมลูกคันไหม
หลวมไหมหลวมไหม
ไม่คันไม่คัน
ร่วมไหมลูก
สุดยอดเลย
ไม่คันด้วยเก่งมาก
เก่งมากเลยต้องใส่ต้องเก็บแค่นห้อยแค่นมันยาว
ไหนอะไรอ่ะ
ให้ยายเก็บแค่นให้
ให้ยายเก็บแขนให้หน่อย
อ๋อแขนเนี้ยเหรอ
อืม
ใส่ไอ้กุญแจให้เรียบร้อย เนี่ย แยกให้ดี
สาวสวยจังเลย
โอ้โหเก่งจังเลย
วันนี้คุณย่าย่าไปไหนล่ะคะ
ดูตาสิทุกคน
ย่าอยู่โรงพยาบาลค่ะ
เอาเป็นไรอ่ะ
ดูตา
ไปผ่าไทรอยด์
นี่ไม่ได้ติดขนตาปลอมนะคะ
เรียนนู้นแหละ
ลูกค้าหนูแบมือ
ขนตาปลอมไม่ต้องติดเลยค่ะดูสิคะ
ใส่ตามช่องเนี่ยลูกอ่ะเอาใหม่อ่ะแบอย่างนี้อ่ะ
ไม่ได้ใส่ขนตา
ไม่ต้องใส่ขนตาปลอมเลยค่ะ
นายมาหันมาหาแม่หน่อยสิ
แล้วใส่เอง
Tukta หลบสิลูกหลบ
หน้าไปทุกที
เออ อันนี้หนูแยกตามนี้นะ เนี่ยหนูแยกตามนี้ลูก เนี่ยใส่ตามช่องตามช่องนี้ ใส่ตามช่องนิ้ว ใส่ตามช่องนิ้ว
ให้คนนี้นั่งเฉยได้
เนี่ย ใส่ตามช่อง
จากข้างในเหรอคะ
นี่ขวบเลยเนี่ย
ตัวแค่นี้
ประมาณนี้ ดอกไปข้างหลัง
แต่ล่
เนี่ยนิ้วใส่
นี่ น่ะ
กดนู่น
เป็นคนตัวเล็ก
จะได้ไม่ตก
ตัวนิดเดียวไอ้คนนิดเดียว
ไม่หันหลังมาหาแม่สิ
อะไรล่ะเห็นพ่อเห็นพ่อวักมือดิปักมือพ่อสิลูก ปักมือดิ
ลายจ๋อ
น้องอยู่เฉย คันไหม
เดินเดินอ้าว
เฮ้ย
เดินได้แล้ว
เนี่ย
ไม่ได้ เนี่ยเดินไม่ได้
เดี๋ยวเอารูปสวยๆส่งมาให้เอานะ
พ่อต๊อบพ่อต๊อบพ่อต๊อบถือให้หน่อย
นี่ไง
ถือนี้ให้หน่อย ถือให้แป๊บหนึ่งจะเอาอุปกรณ์แต่งชุดให้หลานอุ้ยแต่งตัวให้หลาน
อะไร
ในกระเป๋ามีอุปกรณ์
เอาใหม่ ใส่นี้
หลับตาหลับตาเลย
ใส่ตามนิ้วลูกเนี่ยใส่ตามนิ้ว
เธอจงหลับตา
นี่ สวยใส่หัวได้
ใจมาก
ตึงยัง
เป็นพ่อเขา ติดพ่อเขาพ่อเขาเลี้ยง
ใส่ตามนิ้วค่ะใส่ตามนิ้ว
ได้ไหมเนี่ย
ปักมือพ่อสิลูกปักมือ
แบมือแบมือ
เนี่ยไว้
ปักมือปักมือ
ใส่ตามนิ้ว
ปักมือสิลูกปักมือปักมือไงปักมือไง
เฮ้ยได้สวย แล้วเอากิ๊บติดให้โอติดกิ๊บติดให้ได้ไหม
ไปให้โอติดให้ไป
เป็นไรคะ
ติดได้ไหม
ได้ได้
ใส่ทีละ
ติดยังไงสวยอะโอ ต้องให้โอติดให้
อันใส่
เพชรอยู่ฝั่งนี้เพชรอยู่ฝั่งนี้
อ่ะหนมอ่ะ หนมมาลูกอ่ะ
เนี่ย บะหงายมือนี้
ได้ไหมยังไงสวยอะ
เงยหน้าลูกเงยหน้า
เดี๋ยวตุยเพิ่งใส่ตุ
มีจับเอง
อะไรจ๋อ
ยเพิ่งใส่
แฮะแฮะแฮะอะไรนี่ก็ไม้ไหมล่ะ
เดี๋ยว นิ้วเนี่ยหนูก็ใส่อีกอันนึง
นี่ไง หนูก็อยู่นี่ไง
โอเคดันเข้าไป
ทำน้ำตาลโอ้เชียตาแดงเชีย
เฮ้ยเนี่ยได้สวยด้วย
ไม่แมวอ่ะ นกอยู่ไหนไม่รู้
อันนี้มี
ขนตาล้อ
ไม่หย่อนก่อนเดี๋ยวก่อน
ขอแป๊บหนึ่งลูก ขอแป๊บหนึ่งนะ
ไม่หมด
เจ็บไหมคะลูก
เจ็บปะคะเจ็บปะ
เจ็บเลย
ไหนดูรองเท้าใส่ได้เปล่าโอ้ย
สวย
ดูกระจกดิหนูดูกระจกดิลูก
งาม
หนูดูกระจกดิ
งามหลาย
สวยมาก
อันนี้ไม่ใส่โน้น นี่ใส่อันนี้
มา ดูสิว่าติดแล้วสวยเลยนี
แล้วส่งรูปให้เราบ้างนะ
่ ได้ นึกถึงตอนเด็กๆใช่
หมูว่าแล้วหนู
ข้างหนึ่งลูก
จ้าไอ้นักกำลังออกมาแล้ว
มาอีกข้าง เลย
ไลน์นัดไลน์มาบอกกำลังออกมาแล้ว
แม่ให้มัน
จะเสร็จแล้วนะตี้
เอาสิค่ะ ไอคนนี้ก็จ้องจะลงให้มันคานเลย
เออปล่อยให้คานเลยแม่
ไม่ทานดิแข้งทื่อจะไปหาพ่อค่ะ
คานไปปล่อยมันเลย
ไปหาแม่
อยากกันนะ
ดูรองเท้าคัดจะใส่ได้ไหมเนี่ย
ตูถ่ายรูปนำเยอะๆนะ จริงๆเชอรี่คิดถึงตอนเด็กๆเลยอะดูหน้านางสิ
อ่ะเราใส่เต็มชุดให้ป้าตาถ่ายก่อนเร็วมา
สวัสดีหนูนะพ่อสิ
มาแต่งจุดให้ป้าตาถ่ายรูปก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวป้าตาจะต้องไปทำงานแล้ว
ไม่ปล่อยมันก็จะมั่นใจ
ดูขนตานางสิ
ครับมาครับมา โอ้ยเตะหน้าแม่แล้ว
ใช่เอสหลานสาวสวยจังเลยขนตายาวมากด้วย
โอ้ยหัวมาชนกันแล้วเหรอเฮ้ย
แล้วใส่เอง
มาแม่ใส่ให้
ให้แม่ใส่ให้ลูก
ไปแล้วไปถือกระถาให้ป้าตาถ่ายรูปให้ ไป ถือกระถาให้ป้าตาถ่ายรูปให้ หลวมไปไหมเนี่ยเสื้อ
เสื้อร่วม
ถือกระถาให้ ไปให้ป้าตาถ่ายรูปให้
โอ้ยสวยจังเลยลูกสาวใครเนี่ยเอ้
จับไงลูกจับไงจับไงลูกครูให้จับไง
ย ไหน ทำยังไงบ้างตึงตึงตะละละตึงตึงตะละละเด้อ
คุณครูให้จับไงลูก
อยู่เฉยๆจับสองข้างนี่ใช้มือจับอย่างนี้สิลูก นี่จับอย่างนี้ ไว้นะโอเค
โอเคสวยจังเลย
ระวังตาหลุดออกมาแล้วเนี่ย
พี่หนอม พี่ขนม
พี่น้อม
มองคุณยาย
อุ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยไปไหน
ไปไหนแล้ว
ขนนกไข่ร่น
ไหน bye bye ก่อนหนม bye bye ก่อนลูก bye bye ก่อน bye bye พี่ๆก่อน bye bye ค่ะ
อยู่เฉยลูกอยู่เฉยอยู่เฉยให้ยายทำผมให้ลูก
bye bye ก่อนนะคะขนมแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยว
สวยงาม
เดี๋ยวให้ยายติดผมก่อนแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คุยกันก่อน
ไปยืนตรงนู้นลูกไปยืนตรงนู้นไปแบบป้าถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่หนู
bye bye ค่ะทุกคน